ในช่วงฤดูหนาวในเดือนธันวาคม บนกระท่อมหลังน้อยที่มีกระมังใบใหญ่เก่าๆด้านในกุด้วยดินเหนียวผสมยางไม้ ใช้สำหรับเป็นที่ก่อไฟผิงในช่วงหน้าหนาว ร่างอันผอมแห้งของหญิงชราที่นอนหายใจรวยรินจนแทบจะขาดเป็นห่วงๆโดยมีพ่อเฒ่าตองแหคู่ชีวิตนั่งเมื่อมองออกไปอย่างสิ้นหวัง ร่างอันผอมแห้งนั้นคงจะต้องจากไปในเวลาอันใกล้นี้ แซวาเด็กสาวกะเหรี่ยงในวัยสิบแปด เดินเข้ามาหย่อนกายลงข้างๆบิดา พ่อเฒ่าเลาะแจว่ายังไงบ้างจ๊ะพ่อ พ่อเฒ่าเลาะแจเป็นทั้งหมอผีและหมอยาที่ชนเผ่านับถือ เออ แม่ของเจ้าคงจะต้องจากไปเร็ววันนี้แหละ ถ้าไม่ได้สาหร่ายมรกตมารักษา สาหร่ายมรกตอย่างนั้นหรือจ๊ะพ่อที่เขาบอกว่ามีจระเข้ใหญ่เฝ้าอยู่ใช่ไหมพ่อ พ่อไม่ต้องห่วงพรุ่งนี้ข้าจะไปเอามารักษาแม่เอง ไม่ได้นะแสวาลูกก็รู้ว่ามันอันตรายไม่ใช่แต่เพียงในบึงมรกตเท่านั้นแต่การเดินทางไปมันต้องผ่านเข้าไปในป่าดำ ที่ใครๆก็เรียกกันว่าป่านรก เพราะมันจะมีสัตว์และภูตที่แปลกประหลาดอย่างที่ไม่เคยพบเห็นมาก่อน พ่อคงจะลืมไปแล้วสินะว่าข้าก็ศิษย์มีครูเรื่องแค่นี้น่าสบายมาก ถูกของเธอที่ว่าศิษย์มีครูเพราะเมื่อตอนที่แสวาอายุได้ห้าขวบเกิดการพลัดหลงกับนางหนอจีผู้เป็นมารดาที่กำลังนอนป่วยอยู่ในขณะนี้ เด็กน้อยเดินร้องไห้อยู่ในป่าทั้งความหิวความกลัวเข้ามาประดัง เด็กน้อยก็หมดสติไปที่โคนต้นกระบาก จนกระทั่งผ่านโกะผู้เรืองเวทมาพบเข้า เอ๊ะนั่นมันเด็กที่ไหนมานอนอยู่นั่นละวะ หรือว่าจะเป็นเล่ห์กลของสมิงหรือผีป่า แกลำพึงกับตนเองเบาๆด้วยเป็นผู้มีวิชาอาคมจึงกำหนดจิตเปิดตาในมองดูจนแน่ใจว่าเป็นคนจริงๆจึงเข้าไปร้องเรียก แม่หนูแม่หนูเอ็งเป็นลูกเต่าเราใครหรือว่านี่ถึงได้มานอนอยู่ในป่า พูดพลางก็สำรวจตัวตาหาร่องรอยบาดแผลเผื่อว่าเด็กน้อยจะถูกงูกัดแต่เมื่อไม่เจอเขาจึงเทน้ำในกระติกใส่มือแล้วค่อยๆลูบไปที่ใบหน้าเล็กๆนั้น ไม่นานเธอเริ่มขยับศีรษะเล็กน้อยสองคิ้วขมวดมุ่นเปลือกตาขยับแล้วก็เปิดขึ้น แม่หนู เอ็งเป็นใคร ถึงได้มานอนหมดสติอยู่ในป่าอยู่คนเดียว น้ำ ข้าหิวน้ำ หิวข้าวด้วย พานโกะประคองร่างเล็กขึ้นนั่ง ก่อนที่จะส่งกระติกน้ำให้เธอ ค่อยๆ เดี๋ยวจะสำลัก พ่อลุง ข้าหิวข้าว ขอข้าวให้ข้ากินหน่อยเถอะ เออเออ เอานี่ กล่าวพร้อมกับแก้เอาห่อข้าวส่งให้เด็กน้อย อันมีเนื้อเค็มและน้ำพริกขี้กา เป็นอาหารพื้นบ้าน ของชาวบ้านชาวเขาที่มักจะทำกันในครัวเรือน กรรมวิธีก็แสนจะง่าย พานโกะนั่งมองเด็กหญิงที่กินอาหารตรงหน้าอย่างอร็ดอร่อย จนไม่น่าเชื่อว่าห่อข้าวที่ขนาดผู้ใหญ่อย่างเขา กินได้ถึงสองมื้อ มันหมดเกลี้ยงภายในพริบตา โอ้โห แย่แล้วพ่อลุง ข้ากินข้าวของพ่อลุงหมดเลย แล้วพ่อลุงจะกินอะไรล่ะนี่ เออ เอ็งผึ่งนึกได้หรือวะ ฮ่าฮ่า ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวข้าก็ยิงกระรอกกระแต หรือตุ๊กแกป่าแถวนี้อย่างกินก็ได้ ว่าแต่เอ็งเถอะ เป็นลูกเต่าเราใคร ถึงมานอนหมดสติอยู่ในป่าเพียงลำพัง ข้ามาหาหน่อไม้กับแม่ พอดีว่าข้าเห็นนกสีสวย ข้าก็เลยเดินตามมันไป จนข้ากับแม่พลัดหลงกัน ข้าก็เดินไปเรื่อยๆ แล้วเรียกหาแม่ แต่ดูเหมือนว่าข้าจะเข้ามาในป่าที่ไม่เคยมา เพราะมันมีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆ ด้วยความหิวและความกลัว ข้าจึงนั่งพิงกับต้นไม้ แล้วอยู่ๆก็เผลอหลับไป แล้วเอ็งอยู่ในหมู่บ้านไหน ปะ ข้าจะไปส่ง ข้าก็ไม่รู้ว่าอยู่หมู่บ้านไหน ข้ารู้แต่ว่า แม่ข้าชื่อนอจี พ่อข้าชื่อตองแฮ ว้า เอ็งบอกแค่ชื่อคน แถวนี้ก็มีแต่หมู่บ้านที่ข้าอยู่ แล้วไอ้ตองแฮกับนอจีนี่นะ มันก็มีกันแทบทุกหมู่บ้าน แล้วแถบนี้ไม่มีหมู่บ้านกะเหรี่ยงอื่นอีก ถ้ามีก็ไกลโขอยู่ ถ้าอย่างนั้นเอ็งก็ไปพักกับข้าที่บ้านก่อนก็แล้วกัน ข้าก็อยู่คนเดียว ลูกเต้าก็ไม่มีหรอก เอาไว้เอ็งโตอีกนิด ข้าจะสอนศัพท์วิชาให้ เอ็งจะได้ออกตามหาพ่อแม่เอ็งได้ หรือไม่ก็เป็นพานเลี้ยงตัวเองในวันข้างหน้า จริงๆหรือจ๊ะพ่อลุง พ่อลุงจะให้ข้าเป็นลูกจริงๆหรือจ๊ะ จะสอนวิชาให้ข้าด้วยหรือ บะ เอ็งนี่มันฉลาดดีแท้ ข้ายังไม่ได้พูดสักคำว่าจะให้เอ็งเป็นลูกนะ แซวาเริ่มทำหน้าเบะ น้ำตาลื้น เอาละเอาละ ข้าพูดเล่นแค่นี้ก็ต้องร้องด้วยหรือวะ ลูกก็ลูกสิ ไป กลับบ้านกัน นับจากนั้นแซวาก็ได้ไปอยู่กับพานโกะเขาสอนวิชาให้เธอเมื่อเธออายุได้เจ็ดขวบเธอเป็นเด็กฉลาดหัวไวและตั้งใจเรียน เพียงไม่ถึงปีเธอก็สามารถใช้วิชาอาคมได้เป็นอย่างดี ส่วนตองแฮกับนอจีนั้นคิดว่าลูกน้อยที่หายไปถึงสามปีได้ตายจากก็เริ่มจะทำใจได้ แต่แล้ววันหนึ่งก็ได้มีพรานกะเหรี่ยงได้พาเด็กหญิงวัยแปดขวบกลับมา โอ้แซวาลูกแม่ เด็กหญิงวิ่งเข้าไปกอดมารดาแล้วร้องไห้โฮด้วยความดีใจ แล้วเอาเรื่องราวทั้งหมดก็ถ่ายทอดให้กันฟัง เอาละได้เวลาที่ข้าจะต้องกลับแล้วละ เอาไว้เอ็งอายุครบสิบสี่ตัวคงจะโตกว่านี้เอ็งไปหาข้าที่หมู่บ้านข้าจะสอนเอ็งยิงปืนเอาให้เก่งกว่าใครเลย และนั่นก็คือคำว่าศิษย์มีครูของเธอ แซวาเก็บข้าวของและสัมภาระเท่าที่จำเป็นก่อนที่จะออกเดินทางไป ท่ามกลางความเป็นห่วงของบิดาเส้นทางที่คุ้นเคยยังต้นทางเข้าสู่ผืนป่าเธอเดินขึ้นขึ้นลงลงเขาลูกหลายต่อหลายลูก จนกระทั่งลงหุบแอ่งกระทะ เวลานี้แสงสุดท้ายกำลังจะหมดไป พานสาวมองไปด้านหน้าที่เป็นเทือกเขาสูงทะมึนอันเป็นเขตแดนกั้นระหว่างป่าปกติกับป่านรกที่คนขนานนามกันแต่เธอไม่ได้มีความประวันพรั่นพรึงในสิ่งที่จะต้องพบเจอ สิ่งเดียวที่เธอปรารถนานั้นก็คือสาหร่ายมรกตที่จะมารักษามารดาของเธอเท่านั้น ต่อให้ต้องแลกด้วยชีวิตแซวาก็ยอม ทั้งวันที่เดินทางเธอไม่พักกินข้าวเลยด้วยซ้ำแค่อมก้อนข้าวเหนียวไว้ในปากแล้วดูดกลืนกินน้ำเพื่อเอาพลังงาน ทุกเวลานาทีถูกใช้ไปอย่างคุ้มค่า จนเย็นย่ำเธอจึงล้วงเอาห่อข้าวเหนียวกับน้ำพริกขี้กาและปลาเค็มย่างออกมานั่งกินที่ใต้ต้นไม้ ก่อนที่จะไปทำธุระส่วนตัวแล้วก็กลับมาทำเขตอาคมก่อนที่จะปีนขึ้นไปอยู่บนคาคบไม้ ผูกรัดเชือกไว้กับลำตัวเพื่อกันการตกหล่นลงไป ในยามค่ำคืนนับว่าเป็นคืนแรกของการเดินทางเพียงลำพัง เด็กสาววัยสิบแปดผู้ที่มีหัวใจเข้มแข็งไม่ได้เกรงกลัวต่อสิ่งที่บีบคั้นหัวใจของคนที่ไม่เคยนอนป่าเพียงลำพัง เพราะเสียงต่างๆที่ดังมาไม่ว่าจะนกกลางคืนหรือบางที่ร้องโหยหวนอย่างน่าขนลุก เธอรู้จักพวกมันดีเพราะออกป่ากับพานโก้บ่อยครั้งเธอจึงไม่กลัวเพราะสำหรับแซวาแล้วป่าก็เหมือนกับบ้านอีกหลังหนึ่งของเธอ ความหนาวเย็นในช่วงเดือนธันวาคมยิ่งอยู่ในหุบดงลึกแบบนี้แล้วมันเหน็บหนาวเสียจนปวดเข้าไปถึงกระดูก ราวกับว่ามันจะแตกเสียให้ได้อันที่จริงเธอควรจะนอนกับผืนแล้วก่อกองไฟป้องกันสัตว์หลายและอาศัยไออุ่นแต่กว่าเธอจะมาถึงจุดนี้มันก็มืดค่ำแล้วจึงหาไม้หาฟืนกันไม่ทัน เวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้าและทรมาน เด็กสาวหลับหลับตื่นตื่นก่อนที่เสียงป่าจะสงัดลง พันเสียงสวบสาบก็ดังขึ้น และมันดังใกล้เข้ามาทุกที เธอตั้งใจฟังว่าจะเป็นตัวอะไร แต่แล้วก็ต้องนึกฉงน เมื่อเสียงฝีเท้านั้นคือเสียงของสัตว์สองเท้า หรือว่ามันจะเป็นหมี แต่น้ำหนักที่ลงเท้ามันเบากว่าหมีมากนัก แสงจันทร์ที่สาดส่องลอดกิ่งไม้ไผ่พฤกษ์ลงมาพอให้เห็นเป็นเงาสลัวราง กิ่งใบโยกไหวเหมือนกับภูตผีปีศาจนับร้อยคอยหลอกหลอนแต่ร่างที่เดินมาในความสลัวรางนั้นกลับทำเอาเธอหัวใจกระตุกวูบขึ้นมา มันคือร่างผอมของใครบางคนที่ช่างคุ้นตาเธอเหลือเกิน เมื่อร่างนั้นมายืนใกล้ๆกับต้นไม้ที่เธอทำเขตอาคมไว้จึงได้หยุดแล้วแหงนเงยหน้าขึ้นมา แม่ กลับบ้านเธอแซวาแม่หายแล้วแม่ไม่เป็นอะไรแล้วลงมาหาแม่เธอลูกเรากลับบ้านด้วยกัน แม่ แม่อย่างนั้นหรือจะเป็นไปได้ยังไงก็แม่ของเธอนอนไม่ได้สติมาร่วมสิบวันแล้ว อยู่ๆจะหายแล้วเดินมาตามเธอถึงในป่าลึกขนาดนี้โดยที่ไม่มีพ่อมาด้วย หรือพ่อไม่ห้ามเลยมันเป็นไปไม่ได้แน่ แต่แล้วก็นึกถึงคำพูดของอาจารย์พานโกของเธอได้ ในป่านอกจากภูตผีปีศาจแล้วก็ยังมีเสือสมิงที่สามารถจำแลงร่างเป็นใครก็ได้จะมาหลอกล่อเรียกให้คนลงไปกินเป็นอาหารโดยเฉพาะคนที่รักและคนในครอบครัว ไม่ผิดแน่แซวาบริกรรมคาถาก่อนที่จะกระตุกนิ้วมือที่สอดอยู่ในโกงไกนั้น เสียงดังเปี้ยงพร้อมกับการกระเด็นไปของเจ้าป่าแต่แล้วมันก็กลับลุกขึ้นยืนได้ใหม่อย่างว่องไว แซวาสลัดปอกกระสุนเก่าทิ้งอย่างรวดเร็วแล้วบรรจุกระสุนอาคมเข้าไป พยัคฆ์ร้ายกำลังย่อตัวลงหมายจะกระโจนเข้าจัดการกับเหยื่อหญิงสาววาดปากกระบอกปืนแล้วก็ลั่นไกออกไปอีกครั้ง เสียงดังเปี้ยงพร้อมกับเสียงโฮกดังขึ้นแต่ครั้งนี้กลับสามารถเรียกเลือดมันได้ ร่างนั้นกลับคืนมาเป็นมนุษย์ได้อย่างน่าอัศจรรย์ โอ้ยอีนางเด็กเมื่อวานซืนฝีมือแกไม่เบาเลยนี่หวะแกทำข้าบาดเจ็บแกจะต้องตาย นางสมิงในร่างหญิงชราผิวหนังเหี่ยวย่นและผอมโซมีริ้วรอยเหลืองจางสลับดำที่ใบหน้าและลำตัวเป็นบางส่วนเล็บมือเล็บเท้ายังเป็นอุ้งตีนเสืออยู่ เด็กสาวกระชากลูกเลื่อนเอาปลอกกระสุนเก่าออกอย่างชำนาญแล้วใส่ลูกใหม่เข้าไป ยายเฒ่าสมิงแกก็อยู่ส่วนแกข้าก็อยู่ส่วนข้าข้าไม่อยากจะทำร้ายแก ฮ่าฮ่า ปากดีนักแกนั่นแหละที่จะต้องลงมาเป็นอาหารของข้า แซวาแนบไฟฉายเข้ากับปืนแล้วกดสวิตช์แสงไฟส่องกระทบกับดวงตามัน เป็นจังหวะเดียวกันกับมันที่ยกมือขึ้นมาป้องกันดวงตาไว้เธอจึงลั่นกระสุนออกไป คราวนี้กระสุนอาคมเจาะเข้าที่กลางหน้าผากของมัน เสียงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดดังสถานป่าท่ามกลางความมืดมิดและหนาวเย็นก่อนที่ร่างนั้นจะค่อยๆกลายเป็นซากแห้งๆขอบคุณอาจารย์ขอบคุณที่มอบกระสุนอาคมให้ข้าไม่อย่างนั้นแล้วล่ะก็ข้าคงต้องเข้าไปอยู่ในท้องมันแน่ๆนี่คือเสือสมิงตัวแรกในชีวิตของข้า เกิดขวัญกำลังใจและความฮึกเหิมขึ้นมาจนท่วมท้น หลังจากนั้นเธอก็พยายามข่มตานอนต่อไปจนถึงเช้า จนกระทั่งเสียงไก่ป่าขันมารอบทิศ หญิงสาวจึงได้บิดตัวด้วยความเมื่อยขบก่อนที่จะแก้เชือกที่รัดกับลำตัวออก เธอเหลียวมองไปรอบทิศในขณะที่กาดไฟฉายไปด้วยเพราะมันยังคงมืดอยู่ เมื่อทุกอย่างเป็นปกติเธอจึงค่อยๆไต่ลงมาแล้วตรงไปยังซากแห้งของนางสมิง แซวาตัดสินใจที่จะเผาถึงแม้ว่าจะเป็นเพียงซากก็ตาม เธอเก็บเอาเศษหญ้าและใบไม้แห้งแถวนั้นมากองสุมเข้ากับซากก่อนที่จะจุดไฟ ซากแห้งแต่กลิ่นสาบก็รุนแรงจนต้องยกมือขึ้นปิดจมูก เสียงไก่ป่าที่ขันมาบ่งบอกว่ามันอยู่ไม่ไกลจากตรงนี้เธอรอให้ซากนั้นไหม้หมดก่อนเพราะเกรงว่าไฟจะลุกลามไหม้พื้นป่า เมื่อไฟดับแล้วจึงได้ลัดเลาะไปตามเสียงที่ยังคงขันมาอย่างต่อเนื่อง เสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดก่อนที่หญิงสาวจะหิ้วไก่ไปจัดการลอกหนังที่ริมห้วยอย่างเร่งรีบ แล้วกลับไปหากองไฟที่ก่อไว้ใกล้ๆริมตลิ่งแล้วก็ย่างไก่สองตัวที่ได้มา ไว้เป็นเสบียงได้อีกหลายมื้อ ไม่นานกินไก่ย่างและข้าวที่สุกใหม่ๆก็ส่งกลิ่นหอมฟุ้ง เธอก็จัดการแบ่งอาหารและข้าวไหว้เจ้าที่ แล้วก็ได้รีบกินก่อนที่จะออกเดินทางตรงไปยังหุบเขาที่สูงทะมึนเบื้องหน้า เพียงครึ่งวันเธอก็ข้ามมายังเขาฝั่งตรงกันข้ามอันได้ชื่อว่าป่านรกได้สำเร็จ สถานที่แห่งนี้กับป่านอกช่างต่างกันลิบลับ ต้นไม้มีแต่ต้นใหญ่ๆและสูงชะลูดขึ้นไปไม่เหมาะแก่การทำห้างเลย อีกทั้งกาฝากและเถาวัลย์ค่อนข้างจะใหญ่โตผิดจากป่านอกด้วยเช่นกัน แสงแดดที่ส่องลงมาไม่ถึงทำให้อากาศยิ่งหนาวเย็นขึ้นไปอีก และป่านี้ก็มืดครึ้มราวกับบ้านเป็นเวลาเย็นย่ำ ขณะที่กำลังชั่งใจว่าจะเดินไปทางไหนดี ถึงจะไปบึงแห่งนั้นถูก เธอมาแบบวัดดวงไม่มีแผนที่ไม่มีข้อมูลใดๆ ขณะที่ยืนหันลีหันขวางอยู่นั้นก็ได้มีบางสิ่งวูบไหวที่แลเห็นได้จากทางหางตา มันวิ่งหายลับไปหลังต้นไม้ใหญ่ เธอวาดปากกระบอกปืนไปยังทิศทางที่เห็นแล้วค่อยๆเดินไปอย่างระมัดระวัง แต่ที่ตรงนั้นไม่มีอะไรเลยมีแต่หญ้าที่สั่นไหวและรอยเท้าเล็กๆเหมือนกับรอยเท้าเด็กวัยห้าหกขวบ หรือว่าจะเป็นรอยเท้าเด็กที่ไหนมาวิ่งอยู่ที่นี่ ทำให้เธออดคิดย้อนกลับไปถึงตัวเองตอนที่พลัดหลงกับมารดาไม่แน่ว่าอาจจะเป็นเด็กที่พลัดหลงจากพ่อแม่มาก็ได้ แต่ทำไมถึงได้ปราดเปรียวว่องไวนัก แต่แล้วก็ได้ยินเสียงบางอย่างดังขึ้นเสียงมันคล้ายกับการเป่าใบไม้ส่งสัญญาณให้กัน ทันใดนั้นความสั่นไหวจากใบไม้และพงหญ้ารอบๆบริเวณเคลื่อนไหวใกล้เข้ามา นั่นมันตัวอะไรกันหรือว่ามนุษย์ป่ามนุษย์กินคน คิดได้ดังนั้นเธอรู้ได้ทันทีว่าอาวุธของพวกมันคือลูกดอกที่แอบยางน่องที่มีฤทธิ์หลายแรงถ้าใส่พิษในปริมาณมากๆแม้แต่ช้างก็ล้มได้ในไม่กี่นาที คิดจะยิงออกไปก็คงเปลี่ยนกระสุนไม่ทัน กว่าจะสลัดปอกกระสุนและใส่เข้าไปใหม่เธอคงถูกยิงตายเสียก่อน เมื่อคิดได้ดังนั้นจึงล้วงเอาบางสิ่งบางอย่างในย่ามออกมาทัดหูอย่างว่องไวบริกรรมคาถาผันล่างของเธอก็เลือนลางหายวับไปต่อหน้าต่อตา พวกคนป่าเหล่านั้นปรากฏกายนับได้สิบสี่คนตัวมันเล็กๆผิวขาวซีดแต่มีสีเขียวฉาบทาตามตัว น่าจะเกิดจากการนำใบไม้หรือสมุนไพรบางอย่างมาถูอาจจะเพื่อการพรางตัวหรือดับกลิ่นเพราะกลัวสัตว์จะได้กินในเวลาที่ออกล่าหรืออาจจะกันพวกสัตว์ดูดเลือดก็ได้แต่จะยังไงก็ช่างเธอจะไม่หาเหตุผลอะไรทั้งนั้น แซวาค่อยๆก้าวเดินอย่างระมัดระวังเพื่อไม่ให้เหยียบกิ่งไม้หักจนเกิดเสียงดัง แต่ว่าพวกมันทำจมูกฟุดฟิตเหมือนกับว่าได้กลิ่นของเธออยู่ แต่แล้วคนที่ดูท่าทางจะเป็นหัวหน้าสังเกตได้จากที่มีทั้งเขี้ยวและกระดูกสัตว์แขวนที่คอมันส่งเสียงอะไรบางอย่างที่ฟังไม่รู้เรื่องแล้วก็นั่งลงคุกเข่าชูสองมือขึ้นสูงสุดแล้วก็ก้มหัวเอาหน้าผากแนบกับพื้นดิน ก่อนที่จะพากันลุกขึ้นแล้ววิ่งกลับไปทางเดิมอย่างรวดเร็ว แต่ยังไงเธอก็ยังไม่วางใจเพราะในป่าที่มองไม่เห็นอะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้น ยิ่งพวกเจ้ามนุษย์ตัวเล็กที่ชำนาญป่าและพรางตัวเก่งดูท่าแล้วก็คงจะเป็นต้นไม้เก่งอีกด้วย พรานกะเหรี่ยงสาวแสวาใช้ความรู้สึกนำทางเธอตัดสินใจเดินไปทางขวาเพราะไม่อยากจะไปเจอกับพวกเจ้ามนุษย์ป่านั่นอีกไม่รู้ว่าจะใช่มนุษย์กินคนหรือเปล่า จนกระทั่งความมืดเข้ามาปกคลุม เธอจะต้องหาที่พักก่อน พยายามเดินเสาะหาไปจนกระทั่งพบกับซอกหินที่พอจะใช้ซุกตัวเข้าไปนอนหลบอยู่ด้านในได้ โพรงนี้ดูจากสายตาน่าจะลึกและกว้างเป็นเมตรเธอใช้มือแหวกดูยังโพรงนั้นว่าเป็นที่อยู่ของพวกสัตว์หลายจำพวกงูหรือตะขาบหรือเปล่า มันพอเหมาะพอดีกับร่างเล็กของเธอแต่อากาศมันช่างหนาวเย็นเหลือเกินถ้าหากเธอไม่ก่อกองไฟเธอก็คงต้องแข็งตายแน่ๆ ถ้าก่อกองไฟเกิดพวกนั้นได้กลิ่นควันไฟและตามมาจะเอายังไง ในที่สุดก็ตัดสินใจเก็บกิ่งไม้แห้งไม้ฟืนแถวนั้นที่ตกอยู่เกลื่อนกลาดมาก่อกองไฟ และเธอยังใช้ไฟฉายส่องเข้าไปยังซอกหินที่จะพักอยู่อีกครั้งเพื่อความไม่ประมาท เพราะช่วงที่ออกไปหาฟืนอาจจะมีงูแอบเข้ามานอนก็ได้ เมื่อดูแล้วว่าไม่มีอะไรเธอจึงยัดตัวเข้าไปด้านใน แล้วก่อกองไฟที่ไม่ไกลจากปากโพรงนัก เธอไม่ลืมที่จะทำเขตอาคมไว้เช่นทุกครั้งอย่างน้อยก็กันสิ่งที่มองไม่เห็นได้ ด้วยความเหนื่อยอ่อนที่เดินมาแบบไม่หยุดพัก เธอจึงเผลอหลับไปในที่สุด จวบจนกระทั่งได้ยินเสียงบางอย่างที่ใกล้เข้ามากลิ่นของมันนั้นบอกได้อย่างชัดเจนว่ามันคือเจ้าป่าแต่เจ้าป่าของที่นี่กับป่านอกนั้นอันไหนจะดุกว่ากัน ตอนนี้ไฟฉายกองมอดไปแล้วคงเหลือเพียงถ่านแดงๆ แสวาไม่กล้าแม้จะขยับตัวเกรงว่ามัจจุราชเจ้าของกลิ่นนั้นจะได้ยินเสียงแต่ปืนของเธอนั้นอยู่ในท่าเตรียมพร้อม ท่ามกลางแสงจันทร์ที่ส่องลงมาไม่นานนัก หัวอันใหญ่โตเท่ากับบุงก็ค่อยๆทาบลงมายังพื้นดินสาวน้อยกะเหรี่ยงแทบจะหยุดหายใจ เธอเพิ่งรู้ว่าเจ้าป่าที่เธอได้กินนั้นมันอยู่บนเงื้อมหินตรงศีรษะของเธอนี่เอง เธอเฝ้าภาวนาขออย่าให้ดินและหินตรงนั้นพังลงมาเลยเพราะขนาดเงาหัวของมันที่เห็นมันใหญ่โตอย่างที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อนปากที่อ้าพร้อมเสียงที่คางหึ่มๆเบาๆในลำคอทำเอามือที่จับปืนชื้นไปด้วยเหงื่อ การรอคอยนานราวกับเป็นชาติเวลามันช่างเดินเชื่องช้าเหลือเกิน รอว่าเมื่อไหร่เจ้าป่ามันจะกระโจนลงมาเสียทีจะได้วัดดวงกันไปเลย แต่มันก็คงจะกระสากินเธอนั่นแหละเพียงแต่มองหาไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนอาจจะคิดว่าเธออยู่หลังกองไฟตรงโน้น แต่แล้วความอดทนของมันก็สิ้นสุดลงเมื่อมันค้างโฮก เสียงนั้นสะท้อนสถานไปถึงโพรงหินด้านล่างมันดังราวกับเสียงฟ้าผ่าคำราม ก่อนที่ร่างอันใหญ่โตของมันจะกระโจนแผวลงไป หัวใจของแสวาแทบจะหยุดเต้น มาถึงตอนนี้มันก็ยังไม่รู้ว่าเธอซุกอยู่ในซอกหินทางด้านหลังเพราะอย่างน้อยมันก็มีหญ้าที่เธอเอามาทำเป็นบังภัยไว้ เจ้าเสือใหญ่แหงนหน้าขึ้นร้องคำรามราวกับว่ามันจะกระชากวิญญาณของคนที่อยู่ด้านในนั้นให้หลุดลอยออกจากร่างหญิงสาวรู้ดีว่าหนึ่งนัดไม่จอดนั่นก็หมายถึงว่าเธอคงจะสิ้นชื่อภายในวันนี้ พยายามบังคับมือไม่ให้สั่นค่อยๆยกปืนขึ้นประทับกับซอกไหลเป็นจังหวะเดียวกันกับที่มันยกหัวแหงนเงยหน้าขึ้นฟ้าร้องคำราม เสียงนั้นดังกึกก้องประสานกับเสียงปืนที่เธอเล็งไปยังหัวอันใหญ่โตของมันได้ผลมันตีลังกาเข้าไปในกองไฟที่ยังเหลือเพียงถ่านแดงๆนั้น เสียงร้องโฮกด้วยความเจ็บปวดมันพยายามจะลุกขึ้นมาแซวารีบสลัดปลอกกระสุนเก่าทิ้งแล้วใส่กระสุนอาคมนัดใหม่ลงไป นัดนี้มันเป็นกระสุนเงินที่เป็นกระสุนพิเศษที่อาจารย์ให้เธอไว้เพียงเก้าลูกเท่านั้น แทบจะไม่ทันได้เล็งเมื่อเจ้าเสือใหญ่พยายามที่จะลุกขึ้นมาเธอก็ปล่อยกระสุนนัดพิฆาตนั้นออกไปมันเจาะเข้าที่กกหูทะลุออกไปอีกข้างหนึ่งกระสุนตัดก้านสมองเจ้าเสือใหญ่มันขาดใจตายทันที ถามว่าทำไมเธอจะต้องใช้กระสุนอาคมนั่นเพราะว่าเธอไม่รู้เลยว่าเสือนั้นเป็นเสือธรรมดาหรือว่าเสือสมิง เพื่อความปลอดภัยและความไม่ประมาทเธอเลือกที่จะใช้มันแล้วมันก็ได้ผล หัวของมันฟาดลงกับพื้นสงบนิ่งไม่ไหวติ่ง พรานสาวฝึกหัดถอนหายใจยาวแต่สติของเธอก็ไวพอ รีบเลื่อนปลอกกระสุนทิ้งใส่กระสุนนัดใหม่เข้าไป รอดูว่าเจ้าเสือใหญ่มันจะลุกขึ้นมาได้อีกไหม เสียงปืนทั้งสองนัดนั้นดังขึ้นมันได้ชี้จุดให้พวกนั้นรู้ว่าเธออยู่ที่ไหนเจ้าคนป่าทั้งหลายมันเป่าสัญญาณร้องเรียกกันมา แซวาได้ยินก็รู้ได้ทันทีว่าพวกมันกำลังจะมาทางนี้ มีอยู่ทางเดียวเธอจะต้องรีบเร้นกายด้วยอาคมอีกครั้งและมันได้ผล เมื่อพวกมันมาถึงก็เจอกับซากเสือใหญ่แต่มองหาคนยิงนั้นไม่เจอ เมื่อพวกมันมองไม่เห็นเธอพวกมันก็ช่วยกันหามซากเสือกลับไปอย่างทุลักทุเล รอจนฟ้าสางเธอจึงได้รีบเดินออกจากโพรงนั้นไปแต่แล้วสิ่งที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้าก็คือสระมรกตใหญ่ที่มีสีเขียวสมกับชื่อเป็นสระมรกต มาถึงตอนนี้เธอยังคิดหาวิธีที่จะลงไปไม่ได้จะสุ่มสี่สุ่มห้าลงไปทีเดียวก็ไม่รู้ว่าจระเข้ใหญ่ที่เฝ้าบึงนี้จะอยู่ตรงไหนและมีกี่ตัว และที่ว่าใหญ่จะใหญ่ขนาดไหน แต่แล้วเธอก็คิดได้ว่าถ้าเธอพรางตัวแล้วดำน้ำไปล่ะมันก็คงจะไม่ยากนักใช่ไหม แต่ในขณะที่ยืนคิดอยู่นั้น ทันใดก็มีเจ้าชาละวันยักษ์ที่เคลื่อนตัวออกมาจากป่าทางด้านหลังของเธออย่างรวดเร็ว เสียงการเคลื่อนตัวของมันนั้นไม่เบานัก เมื่อเธอหันไป เจ้าจระเข้ยักษ์นั้นอยู่ห่างกับเธอไม่ถึงสี่วา ปืนที่เตรียมพร้อมอยู่แล้วจึงได้ยิงออกไป แต่ว่ามันไม่สามารถที่จะเจาะทะลุเกล็ดของมันเข้าไปได้ เธอวิ่งขึ้นฝั่งจะไปตั้งหลัก เพื่อที่จะสังหารมัน แต่มันยกตัวขึ้น แล้ววิ่งได้ไวเหลือเกิน หญิงสาวใช้กำลังทั้งหมดที่มีวิ่งไปอย่างไม่คิดชีวิต ขณะที่วิ่งไปนั้น เธอก็กระชากลูกเลื่อนเปลี่ยนกระสุนไปด้วย แต่แล้วด้วยความไม่ทันระวังทำให้เธอสะดุดหกล้ม ปืนกระเด็นหลุดไปจากมือไป ขณะที่เป็นวินาทีของความเป็นความตายนั้น เธอทำใจแล้วว่า เธอต้องไม่รอดแน่ๆ แต่แล้วเสียงปืนปริศนาก็ดังขึ้นสองนัดติดๆกัน นั่นก็คือพานโกะกับพาตี้หลานชายของแกนั่นเอง อาจารย์ ฮ่าฮ่า พานโกะมาแล้ว แกหัวเราะอย่างอารมณ์ดี เมื่อเห็นเจ้าจระเข้ใหญ่ดิ้นฟาดหัวฟาดหาง กระสุนทั้งสองนัดเจาะเข้าที่จมูกและเบ้าตามัน แซวาคว้าปืนขึ้นมาได้ ก็ยิงซ้ำไปที่จมูกของมัน และเสียงปืนอีกสองนัดก็ดังขึ้นมาติดๆกัน ตอนนี้เจ้าจระเข้ใหญ่ก็สิ้นท่านอนตายอยู่ตรงนั้น อาจารย์มาได้ยังไงนี่ ก็ข้าไปหาเองที่บ้านนะสิ พอดีพ่อของเองบอกว่า เองเข้ามาที่ป่านรกแห่งนี้ ข้ากับเจ้าพตีจึงได้รีบตามมานี่แหละ เกือบไปแล้วล่ะอาจารย์ ถ้าไม่มีอาจารย์กับเองนะ ข้าคงได้เข้าไปอยู่ในท้องมันแล้วล่ะ ทีนี้ก็คงจะหมดสิ้นแล้วสินะ ข้าจะได้ลงไปเอาสาหร่ายมรกตไปรักษาแม่ข้าสักที บ้า บึงใหญ่ขนาดนี้ คิดได้ยังไงว่ามันจะมีจระเข้แค่ตัวเดียว ข้าคิดจะพรางตัว แล้วถึงจะดำลงไป ดีไหมล่ะอาจารย์ อย่าเลย เดี๋ยวข้าจะลงไปเอาให้เจ้าเอง มันจะดีหรือ มันอันตรายนะ ไม่เป็นไรหรอก ข้าเป็นผู้ชาย เดี๋ยวข้าจัดการเอง ผ่านโกะนึกมันไส้หลานชาย ยกเท้าขึ้นถีบหลานชาย หล่นน้ำดังตูม ก่อนที่จะหัวเราะชอบใจ ฮ่าฮ่าฮ่า มันต้องอย่างนี้สิวะ โชว์ฝีมือหน่อย ไหนๆก็ถูกถีบลงมาแล้ว มันก็ไม่ลืมบริกรรมคาถาพรางกาย ไม่นานนัก มันก็ขึ้นมาพร้อมกับสาหร่ายมรกตหอบใหญ่ แล้วทั้งสามก็รีบออกจากป่าทันที ตอนนี้คนที่อยู่บ้านเริ่มจะหมดหวัง ความตายเข้ามาถึงหัวกระไดบ้านอยู่แล้ว ร่างของหนอจี ถึงแม้ว่าจะอยู่ข้างๆกองไฟ ไม่ว่าห่มผ้าให้สักกี่ผืน ร่างของนางก็ยังคงเย็นเฉียบ นั่นแสดงว่าธาตุไฟในกายเริ่มสลายไปแล้ว แต่แล้วสิ่งที่ทุกคนรอคอยก็มาถึง เสียงวิ่งกระหืดกระหอบของแสวา และคนทั้งสองที่ตามมาติดๆ พร้อมกับสาหร่ายมรกต พ่อเฒ่าพ่อเฒ่าข้าได้สาหร่ายมรกตมาแล้วช่วยรักษาแม่ข้าที เป็นที่น่าอัศจรรย์ของคนที่เป็นตายถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้ว สามารถฟื้นขึ้นได้เพียงแค่พ่อเฒ่าบดสาหร่ายมรกตนั้นกับน้ำผึ้ง แล้วก็กรอกเข้าไปในปากของนางนอจี ใบหน้าที่ซีดเซียวปากที่เขียวค้ำบัดนี้เริ่มมีเลือดฝาดตัวของนางก็เริ่มอุ่นขึ้น ในที่สุดก็ลืมตาขึ้นได้อีกครั้ง แม่หายแล้วแม่หายแล้วข้าดีใจเหลือเกิน หลังจากได้กินยาวิเศษแล้วก็หายวันหายคืน หลังจากนั้นเจ้าพะตี้ก็ได้สร้างความสัมพันธ์อันดีกับแซวาและได้แต่งงานกันในปีต่อมา ทั้งคู่ได้อยู่กินฉันสามีภรรยาและดูแลครอบครัวทั้งพานโกะและพ่อแม่ของแซวา แล้วก็ช่วยกันทำเกษตรทำนาทำไร่ ไม่เข้าป่าไปล่าสัตว์อีกเลย และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ ฝากติดตามเรื่องใหม่ๆด้วยนะครับ วิดีโอนี้แอดมินสร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง ใช้ฟังในขณะทำงานขณะขับรถ และขณะนอนหลับพักผ่อน ได้รับลิขสิทธิ์อย่างถูกต้องจากนักประพันธ์ โดยรอรติการ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งให้กับช่อง YouTube โอตีคนเล่าเรื่องด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ